ดีเจดาด้าฟาดชาวเน็ตทั้งด่าเหยียดเพศ แช่ง มะตูมหลังติดโควิด สิบเก้า สืบเนื่องจากพิธีกรอารมณ์ดีอย่างดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชร ที่เมื่อทราบว่าเพื่อนที่ไปร่วมทานอาหารด้วยกันติดเชื้อ ตนก็รีบไปตรวจหาเชื้อกับคุณแม่ทันที ผลปรากฏว่าดีเจมะตูมติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในขณะที่คุณแม่ไม่ติดเชื้อ ทางโรงพยาบาลก็ได้เดินทางมารับตัวไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลแล้ว ซึ่งล่าสุดจากการที่คาดว่ามีการติดเชื้อเมื่อวันที่ เก้า มกราคม ทางด้านสำนักงานอนามัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าสอบสวนโรคและสวอปผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแล้วทุกราย พบผู้ติดเชื้อเพิ่มจำนวน ห้า ราย ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ก็เกิดดราม่าเบาๆถึงประเด็นมีคนเข้าให้กำลังใจจำนวนมากถูกเทียบกับประชาชนทั่วไปที่ติดกับโดนด่า จนกระทั่งชาวเน็ตรายหนึ่งพูดถึงกรณีนี้ว่า ตายซะอีกระเทย พร้อมอิโมจิรูปควาย ด้านดีเจดาด้าเห็นแล้วสวนกลับทันทีว่า สะดุดกับคอมเมนต์นี้ที่สุด ด่าเขาแช่งเขาแถมเหยียบเพศเขาอีก จิตใจคุณทำด้วยอะไร พ่อแม่เลี้ยงดูมายังไง ให้มีทัศนคติแบบนี้